สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้เปิดโตด้วยรอยยิ้มอีกแล้วน้ำชม จะมาตามสูตรคำนวณแล้วก็ฝันต่องวดของเซียนประโคนชัยนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขเซียนปังอีหลีน้ำชม เซียนเน้นให้ตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ สองสี่สี่สองนะคะน้ำชม เน้นต่องวดแล้วนะคะ มาโค้งสุดท้ายเซียนก็ยังมาย้ำอีกคือเก่าน้ำชม ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปนะคะ ได้เอาตัวเลขของเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานกะยินดีนำอีหลีเลยค่ะเด้อเซียนเน้นให้คัดให้แค่สองชุดสองหางน้ำชม ถ้าผู้ใดบ่ได้ก็คงจะบ่แม่นแล้วนะคะ เพราะว่าเซียน มั่นใจฟันธงคักอีหลีนะคะ งวดที่ผ่านมา ปังคักปังแน่นะคะ งวดนี้ มีข่าวดีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเซียนได้ฝันต่องวดแล้วก็ฝันเป็นแนว ตัวเลขนำนำชมแล้วก็สูตรคำนวณเซียนกะจัดให้น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะคะ จะได้เป็นแนวทางความฝันจังใดแบบใดแล้วก็สูตรคำนวณเซียนจะฟันเป็นตัวใดนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนนะคะ ให้เซียนประโคนชัยเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
โหล
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เปิดโตด้วยรอยยิ้มเนาะค่ะอาจารย์เนาะ โอ้ยงวดที่ผ่านมาเลขของเซียนประโคนชัยเฮาปังอีหลีนะคะ เน้นให้เทิงต่องวดแล้วก็เทิงโค้งสุดท้ายเลยนะคะอาจารย์เนาะสองสี่สี่สองตัวนี้นะคะ ปังคักปังแน่นะคะ
ครับ
ฟันออกมาให้แค่สองชุดสองหางแล้วก็เน้นให้ชุดเดียวเทิงสองรอบเลยนะคะอ้าวได้ข่าวว่าโชคหมานหลายอยู่นะคะอาจารย์เนาะ
ได้นิดหน่อยครับ
แฟน ค่ะ
อ่าได้นิดหน่อย
ให้โชคแฟนช่องกะ อาจารย์เฮาเพิ่นก็ได้โชคได้มานะคะก็ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆนะคะ ผู้ใดได้โชคได้มานกับอาจารย์หลายอยากแบ่งปันให้อาจารย์ก็ติดต่อผ่านช่องแพรพารวยได้เลยเด้อค่ะเด้อขอเบอร์ของอาจารย์ได้นะคะ ผู้ใดบ่ทันได้โชคนะคะ ก็ลุ้นต่อเนาะคะอาจารย์เนาะต่องวดของอาจารย์เนาะคะอาจารย์เฮาปังมาสองงวดแล้วเนาะคะ อ้าว เป็นไดเนาะค่ะอาจารย์ต่องวดฝันดีไปค่ะอาจารย์
ฝันดีอยู่เด้อเมื่อคืน
นั่นห่วยเป็นตะลุ่นอีกแล้วตัวนี้
ว่ามันฝันดีอยู่เด้อเมื่อคืนนี่ฝันสองเทื่อจำได้
พาดแสดงว่า คลิปนี้จะลงเทิงสูตรคำนวณแล้วก็ฝันต่องวดเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ให้แฟนช่องได้พิจารณาเนาะค่ะ
ว่ามันฝัน เพราะว่ามื้อมื้อคืนนี่บ่ได้เฮ็ดงานนะเป็นก็ลาเขาหยุดนำก็เลยเลยได้นอนยามคืนเต็มที่
ค่ะ แต่ว่าฝันต่องวดนี่เพิ่นว่าแม่นคักเนาะค่ะอาจารย์เอ้าฝันว่าจังใดค่ะอาจารย์เล่าให้แฟนช่องฟังนำก็ได้ค่ะอาจารย์ว่าเซียนประโคนชัยเป็นคนที่ฝันแม่นเนาะค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันฝันฝันมันฝันสองฝันนะ
ค่ะ
อ่าฝันแรกฝันแรกน่ะฝันว่าโทรศัพท์หาย
โอ้ค่ะ
อันฝันว่าโทรศัพท์หายนี่คือว่าเลิกงานมาแล้วมานอนยามเว้นนะฝัน
ค่ะ
อ่าช่วงบ่ายฝันว่าโทรศัพท์หายโทรหาจั่งใดก็บ่เห็นโทรศัพท์
ค่ะ
เออหาจั่งใดก็บ่เห็นเอาหาเฮ็ดจั่งใดน้อว่าโทรศัพท์อ่า มันว่าโทรศัพท์หายมันก็ต้องเกี่ยวกับเลขโทรศัพท์เพราะว่ามันมันก็เคยออกสองเที่ยแล้วกับเลขโทรศัพท์
แม่นค่ะอาจารย์
ครับวันนี้ก็ฝันสองก็ฝันสองก็นอนยามคืนมาฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่าย่างไปตรงไร่ตรงนานี่แหละแล้วก็สระสระหน่วยหนึ่งก็มีไปก้มเบิ่งก็มีแต่หอยขมเต็มสระอยู่มีแต่หน่วยใหญ่ๆก็เลยงมเช้าขึ้นมาเบิ่งประมาณห้าหกหน่วยนี่แหละ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ห้าหกหน่วยอ่าเอ้ยหน่วยใหญ่หอยขมก็เอามาล้างน้ำโอ้ยหน่วยใหญ่จะจูบแซ่บจะกินแซ่บนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยได้กลับมาบ้านมาบัดนี้ได้งมไปงมมาบัดกลายเป็นเขียดอีหน้านำเด้บัดหอยนั่น
อ๋อ ค่ะ
เออถ้ามันเขียดอีหน้านำมีแต่ตัวใหญ่บัดนี้ก็เอามาหมกกินมาหมกใส่หน่อไม้กินกับได้กินก็ได้กินกับแม่บัด
อ๋อค่ะ
แม่ผู้อยู่บ้านนี่ล่ะ
ฝันได้อยากได้กินเนาะอาจารย์
เพราะว่ามันฝันดีอยู่ฝันได้ อ่า
ค่ะ
แม่นก็เอาแบบเอาหวยสูตรก่อนเนาะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ให้อาจารย์ลงเทิงสูตรคำนวณแล้วก็เทิงเลขความฝันให้พิจารณาเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะฝันดีต่องวดคักเนาะค่ะเอาสูตรคำนวณก่อนเนาะค่ะ
ครับ เออสูตรคำนวณมามามาก็สิตรงกับเอ่อมันสิตรงกับหวยสูตรนำล่ะความฝันเมื่อคืน
เลขวิ่งเลขแลน ค่ะ
เกี่ยวกับหอยนี่ก็หาว่าเอาเลขวิ่งก็มีห้ากับหก
เลขวิ่งมีห้ากับหกค่ะอาจารย์
ครับผมครับคู่ก็มีห้าหก
จับคู่มีห้าหกค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
ครับอันนี้สำหรับเลขคำนวณ
ค่ะ สองชุดสองหางคือเก่าบ่ค่ะอาจารย์
ครับ ล็อกชุดสองหางแค่นี้ครับ
อืมสามตัวบ่มีคือเก่าเนาะค่ะ
ยำโอ้
ค่ะ
ยังยังยังครับยัง
ค่ะ ถ้าฟันธงคักๆคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์อ้าวบาดที่นี่เลขความฝันเด้อค่ะอาจารย์ ฟันตัวใดค่ะ
อันนี้มันจะเป็นเลขเลขความฝันบัดนี้เลขความฝันมันก็มันจะมีอยู่สองหาง
ค่ะ
คือกันเพราะว่าฝันสองเทื่อ
ค่ะ
ครับมันก็เลขความฝันนี่หมายเลขหมายเลขโทรศัพท์นี่ที่มันเคยออก
ค่ะ
งวดก่อนก็ถ้าว่าซื้อก็ก็ออกคือกันเพราะว่าฝันเกี่ยวคือกัน
ค่ะ
มันจะชอบออกอยู่ตรงกลางมันบ่ได้ออกอยู่ท้าย
อ๋อค่ะอาจารย์ เอาอาจารย์เว้าเบอร์โทรอาจารย์ออกช่องเลยก็ได้ค่ะ เพื่อผู้ใดได้โชคก็อาจารย์ก็โทรหาอาจารย์ได้เลยก็ได้นะคะ หรือว่า
เบอร์โทรศัพท์ครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
หกสี่เก้าโอ้ยหกเก้าสี่
เดี๋ยวนะ ก็คือว่าให้ผู้ใดมักนาก็ตัดนาเนาะค่ะอาจารย์เนาะศูนย์แปดศูนย์แล้วก็
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่ค่ะอาจารย์
หนึ่งเจ็ดสองห้า
แล้วก็มีหนึ่งเจ็ดสองห้าเนาะค่ะ อันนี้คือเบอร์โทรอาจารย์นะคะ
ครับ
ชุดเต็มเลยนะคะอ้าว
ครับที่มันเคยออกนะมันเคยออกงวดที่งวดที่มันผ่านมาที่ก่อนหกศูนย์นั่นที่มันออกหนึ่งเจ็ดนั่นนั่นก็ฝันแต่บ่ได้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ออกตรงกลาง
ฝันแบบนี้มันเคยออกสองสองเที่ยแล้วมันมาออกอยู่ช่วงมันจะออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่ตลอด
อ๋อค่ะอาจารย์
สองเที่ยสามเที่ยแล้ว
บัดนี้ ส่วนตัวอาจารย์งวดนี้
ฝันเห็นโทรศัพท์หายนี่
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเนี่ยตัวหนึ่งวันนี้ก็เอาเลขท้ายนำ
อืม ค่ะ ถ้าอาจารย์มักก็คือวงกลมไปที่หนึ่งเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
คือ หนึ่งเจ็ดกับสองห้าเนี่ยเป็นเลข
หนึ่งเจ็ดกับสองห้าเนาะค่ะ
โทรศัพท์
เพราะว่าแอดมินเขียนเต็มเลยนะคะ เบอร์โทรเต็มแล้วก็อาจารย์บอกว่าที่มักออกคือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะอาจารย์เนาะแล้วก็สองห้าเลขท้ายเนาะค่ะ
แม่นแม่นมันออกสามเที่ยเลย
อืม ค่ะ สองชุดสองหางเนาะค่ะ
ครับงวดงวดก่อนก็ฝันเกี่ยวอยู่แต่บ่สนใจมันก็ออก
อืมอืม
หนึ่งเจ็ด ที่มันออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ งวดคือว่าเลขนี่เลขหมานมากๆเนาะค่ะอาจารย์เนาะหนึ่งเจ็ดนี่เนาะค่ะ
แม่นหนึ่งเจ็ดอ่าเพราะฉะนั้นแล้วผมสิเน้นให้หนึ่งเจ็ดนะครับกับเลขคำนวณก็คือเลขคำนวณก็คือห้าหก
ค่ะหนึ่งเจ็ดดอกจันไปเลยนะคะ แล้วก็สูตรคำนวณอาจารย์ฟันให้โตเดียวหางเดียวชุดเดียวเน้นๆคือห้าหกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับหอยก็ต้องเป็นหาหกแล้ว
ค่ะ เลขเลขวิ่งเด็กอาจารย์ฟันมีตัวฟันบ่ค่ะ
เลขวิ่งผมฟันหาตัวเดียว
เลขวิ่งเน้นไปที่ห้านะคะสายวิ่งสายแลนพิจารณาได้เลยนะคะงวดที่ผ่านมาเซียนจัดให้โตเดียวเน้นๆคือเลขสองนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวเลขสองมาเต็มๆนะคะงวดนี้เน้นไปที่เลขห้าแล้วก็ เลขจับคู่เน้นชุดเดียวหางเดียวคือห้าหกนะคะสูตรคำนวณแล้วก็ เลขโทรศัพท์นะคะอาจารย์เน้นให้ คือหนึ่งเจ็ดนะคะมากหลายกว่าหมู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะแล้วก็สองห้าเป็นตัวร่องถูกต้องบ่คะอาจารย์
ครับผม ถูกต้องครับ
ค่ะ งวดนี้เซียน
และเลขตัวก็เล่นได้หมดแล้วก็แต่ว่าหยิบหาลอตเตอรี่ไว้เด้อห้าหกกับเจ็ดหนึ่งไอ้หนึ่งเจ็ด
ค่ะเอาพิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่างวดที่ผ่านมาเซียนเฮาเพิ่นย้ำคักย้ำแน่นะคะสองสี่ตัวนี้ย้ำเทิงสองรอบเลยนะคะเทิงต่องวดแล้วก็เทิงโค้งสุดท้ายนะคะถ้าผู้ใดเชื่ออาจารย์เฮานะคะก็ยินดีนำอีหลีนะคะเพิ่นให้โชคแฟนช่องคักนะคะงวดนี้เซียนย้ำให้หางเดียว
ครับคันผู้ใดมากคันผู้ใดมักเลขไทย เลขไทยก็คือสองห้านั่น ถ้าเป็นสามตัวตัดเอามันก็เป็นเจ็ดสองห้า
ค่ะ แมนค่ะอาจารย์เดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดมินเขียนก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เน้นแค่หนึ่งเจ็ดกับสองหานะคะถ้าสามตัวก็จะเป็นเจ็ด สอง หานะคะอาจารย์เนาะ อ้าว
ครับผม
เลขความฝันเซียนเฮาเป็นที่น่าจับตานะคะเพราะว่าเซียนประคนชัยเพิ่นเป็นคนที่ฝันแม่นอีหลีนะคะ ถ้าเพิ่นมักเพิ่นชอบตัวใดมักจะแม่นมักจะมาอีหลีนะคะพิจารณาเอาเนาะค่ะอาจารย์เนาะความฝันก็คือความฝันเนาะค่ะเพื่อจะมีดวังสมพงษ์กันอีกนะคะ
คร บ เดี๋ยวก็ อันนี้มันก็ยังต้นงวดอยู่ก็รอโค้งสุดท้ายอีกนะ
ค่ะ เดี๋ยวโค้งสุด
แล้วจะเข้าไปย้ำอีกครับว่าตัวใดมันสิมาแน่นอนแท้
ค่ะ แม่นค่ะอาจารย์งวดที่ผ่านมามาสูตรคำนวณเต็มๆนะคะงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะให้อาจารย์โชคโชคมันมันคือกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะทุกผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะ งวดนี้เซียนประโคนชัยฟันธงมั่นใจคักๆอีกแล้วนั่นชม เพิ่น ฟันธงสูตรคำนวณกะน้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะแค่สองชุดสองหางน้ำชมแล้วก็เน้นให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือเก่านะคะมักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อบ่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณหรือว่าเลขความฝันน้ำชม งวดนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่านทุกคน จงเฮงๆปังๆกันสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ